สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบิงมื้อนี้ Orthwanwaan นางได้อันเครื่องต้มกาแฟมาใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเครื่องต้มกาแฟของนางมันเก่าแล้วจ้ะ มันบ่ค่อยมีน้ำออกมาแล้วจ้ะ มันเริ่มจะ เริ่มจะเกษียณแล้วค่ะพี่น้อง บังเอิญอาทิตย์นี้เพิ่นได้มาจากอัน Aldi พอดีค่ะพี่น้องค่ะ มัน ลดราคาแหม อือฮึ อุปล่ะ เอ้า Jetzt และ Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Freunde. Ich habe neue Kaffeemaschine. Jawohl. Meine Kaffeemaschine ist langsam kaputt, deswegen, ja. Und äh, langsam keine Wasser mehr kommt raus. Und diese Woche ist bekomme ich von Aldi. Das ist Angebot bekommen. Wunderbar, freue mich riesig. แม่นค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ที่ Orthwanwaan อุตส่าห์รอมาจนฮอดมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเครื่องกาแฟมันกา จะไปบ้านเก่าแต่โดนแล้วล่ะจ้ะแต่ว่า หล่อนก็รอจนกว่าจะมี Angebot คือจนกว่าจะมีลดราคามาก็บังเอิญว่า อาทิตย์นี้มาพอดีค่ะพี่น้องค่ะ อันของยี่ห้อที่เธอเคย มีหั่นล่ะค่ะก็มันบ่ได้เลิศหรูมากมายดอกค่ะเพื่อนๆก็ธรรมดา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 มากๆเลยค่ะ เป็น อ่าเซนเซลของเอ่อ มีเขาฮ้องว่าหยังเป็นแพดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อันตัวนี้ก็สำหรับ หนึ่งถ้วยกาแฟ ตัวนี้ก็สำหรับสองถ้วยกาแฟมันก็จะลึกๆหน่อยค่ะพี่น้อง จ้ะก็จะลึกๆหน่อย ค่ะถ้วยกาแฟถ้วยเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้นางจะต้องไปเอาน้ำมาใส่คือต้องล้างเครื่องก่อนประมาณหนึ่งครั้งนะคะ เห็นเขาบอกจังสั้นนะคะ ล้างเครื่องก่อนประมาณหนึ่งครั้ง น้ำก็เต็มนี้แหละ ค่ะพี่น้อง Jetzt และ Voila. Jetzt habe ich Ich muss Wasser rein tun und dann erstmal kochen lassen. Einmal, ne, glaube ich. So, einmal Wasser kommt. Jawohl, น้ำมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เสียบปลั๊ก อึบปลั๊กนางก็อยู่ใกล้ๆน้ำมูนี่ละจ้ะอึบล่ะ ไหนลองดูสิ ว่า หล่อนจะ ใช้งานได้ไหม โอ้โอเค Ups. Jawohl. Super. Schauen wir mal, wie weiter geht.
อืมโอเค ชุบ จ้า เพื่อนๆจ้าเอ่อเฮาก็มาล้างเครื่องกันเนาะค่ะเนาะ So, meine Freunde, wir waschen die Maschine ein. Ganz normal. Mm, normaler Waschen einer Tasse. Jetzt ist voll. Boah. ถ้วยเดียวเองนะ มันจะล้นเลยเหรอ วาด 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 แล่นแบบถ้วยกันนะจ๊ะ Glaubt ihr wirklich nicht? Das ist genau eine volle Tasse. Buh, was ist da los? ว้าว จ้าพี่น้อง Orthwanwaan จะออกกันเด้อ โอ้ จ้าเพื่อนๆค่ะ Jetzt einmal Kaffee drin. Kaffeepad Senseo ค่ะ Lecker, lecker. อืม ว้าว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  Super super มาจ้าพี่น้อง ได้กาแฟเต็มถ้วยแล้วจ้ะ ถ้วยกาแฟเนาะค่ะเนาะ ไปกัน จ้าพี่น้องค่ะ เพื่อนๆค่ะ Liebe Freunde, meine Kaffeepad ist drin. Jetzt geht's los. Wow. Guck mal. Cool. Nachmittag Kaffee. Super, super, super. มาเด้อจ้า เต็มที่เลยค่ะ ใส่น้ำน้ำตาลจะครึ่งช้อนเนาะค่ะเนาะ Ein bisschen Zucker und das war's. Herzlichen Dankeschön, mein Kaffee ist fertig. Ich genieße meinen Kaffee jetzt. Danke, danke, danke. Tschüss.